คุณจะขายได้ คุณต้องมีต้นทุนแน่นอนนะครับ แต่นี่ต้นทุนไม่มีนะ คุณลงแรงคุณต้องศึกษาเรียนรู้แต่งานอื่นก็คุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับแต่เพียงแต่งานนี้คุณไม่ต้องนะเขาเรียกว่าไม่ต้องลงทุนด้วยเงิน แสดงว่าเมื่อไม่ลงทุนด้วยเงินคุณก็ไม่เสี่ยงสิครับ เพราะขาดทุนคุณไม่มีคุณมีแต่ได้กำไรนะครับหรือเสมอตัวแต่กำไรก็คือความสำคัญความรู้ที่คุณได้รับจากธุรกิจประกันชีวิตนะครับนี่คือ อาชีพที่ปรึกษาด้านประกันชีวิตและประกันภัยสตาร์ทอัพตัวนี้นะครับมาดูตัวต่อมานะครับนะนี่ข้อเพียงข้อแรกนะครับ ในข้อที่สองนะครับ ก็คือรายได้ ไม่มีสร้างรายได้สามารถสร้างรายได้ได้แบบไม่มีเพดานนะครับนะ คือความหมายก็คืออะไรครับทำมากได้มากไม่ต้องกังวลนะเรื่องกำไรขาดทุนครับ นะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกำไรขาดทุนรวมถึงปัจจัยอื่นๆคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรปัจจัยอะไรมาสอดแทรกในการทำธุรกิจนะครับอันนี้คุณไม่ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าคุณสามารถทำมากได้มาก นะกำไรมาก ทำน้อยได้น้อยคือถ้าคุณไม่ทำเลยก็คือไม่ได้เลยเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนะเรามาดูตัวอย่างผมสมมุติว่าปีแรกเลยเนี่ยคุณเก็บเบี้ยมาเดือนละ สามแสน บาทนะเบี้ยประกันเดือนละ สามแสน บาทเห็นไหมครับนี่ผมตีผมยกตัวอย่างสิบสองเดือน เบี้ยประกันเดือนละ สามแสน แสดงว่านี่ผมตีที่คอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คอมมิชชั่น คอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าหมื่น นะครับเห็นไหมคุณได้โบนัสรายเดือน ห้าหมื่น ครับ ห้าหมื่น และเรามีรางวัลโปรโมชั่นของบริษัทให้อีกนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงในในข้อต่อไปคืออีก หมื่นสองพัน รวมนะครับปีแรกคุณได้รายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน สมมติว่าเราทำแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนเราทำงานแบบนี้เพราะทำงานอื่นเราก็ทำทุกเดือนเหมือนกันทุกเดือนเดือนละ สามแสน สามแสน เราได้เบี้ยสามล้านหกครับ เราได้เบี้ยสามล้านหกแสดงว่าเราได้คอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งล้านแปดหมื่นบาท นะครับ เราได้โบนัสรายเดือน หกแสน บาท เงินเดือน หกแสน บาท เราได้โบนัสไตรมาสที่เขาจ่ายมาทุกสามเดือนเนี่ยนะครับนะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รวมแล้ว ห้าหมื่นสี่ร้อย บาท รางวัลบริษัทที่จ่ายที่เป็นโปรโมชั่นของทุกเดือนเนี่ย หมื่นสอง หมื่นสอง นี่คือ หนึ่งแสนสอง นะครับเพราะถ้าเราทำเบี้ยประกันทุกเดือน สามแสน เราก็จะได้เนื้อตัวนี้ หมื่นสอง ทุกเดือน รวมแล้วปีนี้เนี่ยนะครับเราทำ เบี้ยประกันมาเดือนละ สามแสน เบี้ยสามล้านหกเราได้ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน สี่ร้อย บาท คำถามของผมก็คือว่าเราลงทุนเท่าไหร่ เราไม่ต้องลงทุนเลยแต่เราได้รายได้การที่จะได้รายได้ปีละล้านแบบนี้ ถ้าลงทุนอื่นผมถามเพื่อนๆที่ทำธุรกิจนะมันต้องลงทุนเป็นสิบ ยี่สิบล้านหรือมากกว่านั้นนะครับแต่อันนี้เราไม่ลงทุนเราลงทุนที่น้อยมากๆนะครับนี่คือปีที่ปีแรกนะ ข้อก็คือเราสามารถสร้างรายได้แบบไม่มีเพดานหมายความว่าเราทำมากได้มากนี่ผมตีขั้นกลางๆนะสามแสน เบี้ยต่อเดือนสามแสนเนี่ยนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าอันนี้เราพูดถึงปีแรกใช่ไหมครับ เราไม่ต้องขายใหม่เลยครับ นะไม่ต้องขายใหม่เรามาดูรายได้ในปีที่สองกันนะครับไม่ต้องขายใหม่นะครับนะรายได้ในปีที่สองออกมาเท่าไหร่ครับนะนี่มาดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยไม่ต้องขายใหม่เราปีที่สองนี่คือมาดูปีที่สอง เก็บเบี้ยปีสองมาสามแสน คอมมิชชั่นก็ยังคง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเก้า เก้าหมื่น ได้โบนัสรายเดือนด้วยคิดดูดิครับแบบนี้ได้โบนัสรายเดือนปีที่สองเบี้ยใหม่ยังไม่ได้ขายเลย แต่ได้โบนัสรายเดือนอีก สองหมื่น นี่แหละครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ว่าเรามีผลประโยชน์ทางอาชีพนะผลประโยชน์ทางอาชีพหมายความว่า เงินเดือนที่บริษัทจ่ายเพิ่มนะครับก็คืออีกตัวหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปีที่สองเนี่ยเราเก็บเบี้ยได้มาทั้งหมดนะครับอีกสามล้านหก เราเก็บได้เต็มเลยนะครับลูกค้าส่งเต็มเลยนะเดือนละสามแสนนะครับเราได้รายได้เท่ากับปีที่แล้วครับหนึ่งล้านแปดหมื่นบาท นะครับคิดดูเราไม่ได้ขายใหม่นะหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทเงินเดือนที่เราได้รับเพิ่มขึ้นก็คือ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ โบนัสรายไตรมาส หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท สองหมื่น เท่ากับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เงินเดือน ที่บริษัทจาก Career Benefit เดือนละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท รวมที่ในปีที่สองเราไม่ได้ขายใหม่แต่เราเก็บเบี้ยต่ออายุมาในปีที่สองได้ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทครับนะ เห็นไหมครับนี่คือ ผลประโยชน์ ที่มันต่อเนื่อง ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย คือไม่ทำเลยไม่ได้เลยครับนี่คือผลประโยชน์ที่สร้างรายได้แบบไม่มีเพดานนะ ทำมากได้มากไม่ต้องกังวลเราดูแลบริการลูกค้าบริการตัวแทนดีๆรายได้ก็ต่อเนื่องที่เยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวนะครับนะ โอเคนี่คือข้อที่สองครับต่อมาเรามาดูในข้อที่สามครับนะ ข้อที่สามก็คือเส้นทางอาชีพครับ เส้นทางของอาชีพอาชีพนี้นะครับเส้นทางมันเป็นยังไง Career Path นะครับ Career Path คือชัดเจนมากๆนะครับ ชัดเจนมากๆ เพราะว่าโอกาสยังเปิดกว้างมากรวมถึงตลาดและลูกค้ายังรอคอยเราค้นหาการเข้าถึงอีกมากมายในแบบที่อาจจะนึกไม่ออกนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาชีพนี้เนี่ยมีมีเส้นทางที่ชัดเจนบางคนอาจนึกไม่ออกว่าอาชีพตัวแทนมันจะก้าวหน้าได้ยังไงนะ แต่โอกาสมากเพราะว่าปัจจุบัน ประกันชีวิตในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีครับตลาดยังกว้างมากถ้าเทียบกับต่างประเทศนะครับนะตอนนี้โอ้โหแบบถือว่าเป็น blue ocean เลยทีเดียวนะครับตลาดใหญ่มากๆเลยครับเพราะนั้นเนี่ยครับเส้นทางของอาชีพเราก็ชัดเจนมากๆนะครับ Career Path นะ ดูสิครับเริ่มเราเริ่มต้นตอนนี้เราเริ่มต้นนะเริ่มต้นเป็นเอ่อเริ่มต้นแรกเลยเราก็คือเป็น เอฟ เอ Financial Advisor นะครับเป็น เอฟ เอ เอฟ เอ นี่มีแผนรองรับรายได้เรียบร้อยนะครับเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเราทำงานบางคนก็ขึ้นผู้จัดการได้ภายในสามเดือนภายในหนึ่งเดือนภายในหกเดือนนะแล้วแต่ภายในปีหนึ่งนะก็เราสามารถจากเอ่อ เอฟ เอ สามารถขึ้นไปเป็น เอ็ม เอ Manager Advisor ได้แล้วแต่ นะ สามเดือนหกเดือนหรือแม้แต่ปีหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับฐานตลาดของแต่ละคนหรือศักยภาพของแต่ละคนนะครับก็เหมือนกับเวลาเราเข้าไปทำงานธนาคารใหม่ๆคนที่จบ สูงกว่าปริญญาตรีปริญญาโทแต่คนที่จบต่ำกว่า